สวัสดีครับ ยินดีครับต้อนรับสู่รถดีอยากขายครับ คลิปนี้ครับผมมีรถ suv เจ็ด ที่นั่งนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับ เสมือนป้ายแดงเลยนะ บอกกิฟกิฟเลยนะครับน็อตทุกจุด ไม่มีกระเด็นนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ประกันนะครับ ศูนย์เหลือๆนะครับ กับเจ้า Chevrolet Captiva นะ คันนี้เป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ เป็นตัว แอล ที นะครับ ขับหน้านะรถคันนี้นะครับ ใครมองหารถเจ็ดที่นั่งนะครับ สามแถวผมบอกเลยรถคันนี้ไม่ผิดหวังครับ บอกเลยว่า พลาสตงพลาสติกบางจุดยังไม่ถอดออกเบาะ แน่น ตึง แล้วก็เป๊ะมากนะครับผมรถคันนี้แอร์หลังแอร์หน้าไม่มีปัญหาด้านบนไม่มียันอักขระนะครับรถกลิ่นไม่เหม็นไม่มีกลิ่นบุหรี่หรือกลิ่นอับใดๆทั้งสิ้นรถคันนี้วิ่งนะครับมาเพียงแค่ หมื่น นะครับ แปดพัน กิโลนะกับ Chevrolet Captiva ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดห้า นะครับ Turbo แอล ที รถมือเดียวบอกเลยว่าในเว็บขายรถแดงๆนะครับมีคันนี้อยู่คันเดียวอย่าได้พลาดนะครับผมบอดี้เดิมครับน็อตเดิมครับจุดเชื่อมต่อทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเห็นไหมด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังนะน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมซ้ายและขวานะครับอ่าใครมองหารถเดิมเจ็ดที่นั่งนะครับผมนั่งสบายๆนะครับเบาะนั่งดีคันนี้ ตอบโจทย์นะครับผม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับศูนย์หกสองนะครับแปดสองสี่นะครับสองห้าห้าหนึ่งนี่สามารถดึงขึ้นมาได้นะดึงขึ้นมานะครับเป็น เป็นเบาะแถวที่สามได้นะครับ อ่ะแถวสองแถวสามพับได้นะครับรถคันนี้เข้ามาพูดคุยกันครับผมอ่ะมี Airbag ให้สี่ใบนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทรถดีอยากขายขอนำเสนอนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาพูดออปชันอะไรให้ฟังนิดนึงนะครับออปชันรถคันนี้ก็ Push Start นะครับระบบกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless Entry นะครับไฟ Daytime ด้านหน้านะครับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับมีที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับแบบ ปรับตั้งหน่วงเวลาได้นะครับเบาะหุ้มหนังเป็นเบาะสีดำนะเบาะ charcoal black นะครับ ยู เอส บี สี่ตำแหน่งระบบเสียงเป็นแบบ Infinity by Harman นะครับผมและลำโพง เก้า ตำแหน่งพร้อมซับวูฟเฟอร์นะครับถุงลมนิรภัยหรือ Airbag สี่ใบนะครับคู่หน้าและด้านข้างนะครับรถคันนี้ครับรถดีขายนำเสนอรถดีนะครับ ไม่มีในเว็บขาย นะครับผมถือว่าเป็นรถสวยๆตรงกลางมีจอกลางขนาดใหญ่นะครับเป็นจอกลางใหญ่เอาไว้ปรับในส่วนของแอร์นะครับปรับในส่วนของเครื่องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรถนะครับเบาะแถวสองแถวสามสบายสบายเจ็ดที่นั่ง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถดีขายขอนำเสนอครับติดต่อครับ ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้า ห้าหนึ่ง นะครับอ่ะยังไงชอบคลิปเรากด subscribe กดกระดิ่งให้เรานิดนึงนะครับ เราจะมาแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับผม